สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มโพสต์กินขนมปังในที่มืดกินคำแรกรสชาติแปลกๆพอดูดีๆเท่านั้นแหละไปไม่เป็นเลยเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีสมาชิกในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภคได้เข้ามาโพสต์เรื่องราวของตนเองโดยได้ระบุข้อความสั้นๆว่ากัดไปคำนึงแล้วเพิ่งดูซึ่งจะเห็นว่าขนมปังนั้นได้มีราสีดำๆขึ้นแล้วแต่เจ้าตัวไม่เห็นเนื่องจากกินตอนมืดๆและไม่ทันสังเกตด้วยทำให้กินเข้าไปจนรู้สึกว่ารสชาติแปลกๆเลยดูถึงกับไปไม่เป็นเลยงานนี้เหล่าสมาชิกในกลุ่มต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากอาทิเปลี่ยนได้ค่ะที่ร้านขายของชำสินค้ามีปัญหาเปลี่ยนได้ทุกอย่างคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่รู้จะทำหน้ายังไงเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแสดงว่าหิวตาลายคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ากฎการกินอาหารตอนดึกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแต่ก่อนเขาให้เปลี่ยนเดี๋ยวนี้เขาบอกร้านส่งเขาไม่ให้เปลี่ยนแล้วค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าด้านนอกก็มีราไม่ใช่หรือไงครับเป็นต้นซึ่งหากใครที่เผลอกินเชื้อราเข้าไปควรทำอย่างไรวันนี้เรามีวิธีมาฝากกันด้วยค่ะอันดับแรกหากรู้ตัวว่าอาหารที่กำลังทานอยู่มีเชื้อราต้องหยุดทานทันทีและเก็บอาหารใส่ถุงทิ้งแน่นอนว่าคนทั่วไปมักแยกชนิดเชื้อราไม่ได้ด้วยตาเปล่าเราจึงไม่รู้ว่าราที่เผลอทานเข้าไปมีพิษหรือไม่ทำได้เพียงแค่สังเกตอาการเป็นระยะหากมีอาการผิดปกติเช่นเวียนศีรษะคลื่นไส้ปวดท้องต้องทำให้อาเจียนเพื่อขับสารพิษออกและรีบไปพบแพทย์โดยด่วนซึ่งแพทย์ก็จะรักษาประคับประคองตามอาการอีกสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือการทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อราเข้าไปเป็นประจำโดยไม่รู้ตัวเพราะจะทำให้เกิดความเจ็บป่วยเรื้อรังที่รักษาได้ลำบากดังนั้นจึงควรระมัดระวังและดูให้ดีก่อนว่าอาหารที่เราทานเข้าไปไม่มีเชื้อราปนเปื้อนอยู่ขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ